ฮ่า สตีฟ ฉันว่า
เป็นอะไรไปเหรออเล็ก เหม่ออะไรเหรอ
ฉันนึกถึงซอมบี้ตัวนั้นน่ะ ตัวที่มาขออาหารกับฉันวันนั้นน่ะสิ
ทำไมล่ะ ซอมบี้เหรอ น่ากลัวจะตาย
เขาดูเป็นคนดีอะ ดูเป็นซอมบี้ที่จิตใจดีน่ะ
ซอมบี้เนี่ยนะ ฉันเจอแต่น่ากลัวน่ากลัว แถมชอบมากัดวิลเลจเจอร์จนกลายเป็นซอมบี้กันหมด
นั่นน่ะสินะ ซอมบี้ที่จิตใจดีจะมีจริงๆไหมนะ ตัวนั้นน่ะจะจิตใจดีอย่างที่ฉันคิดไหมนะ
ไม่อะ ยังไงซอมบี้ก็ไม่ดีหรอก น่ากลัวจะตาย
ฮ่า ขี้กลัวจังเลยนะนายเนี่ย
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
เฮ้ย วันนี้ไปทำอะไรดีนะ ดึกๆแบบนี้ฉันจะไปไหนดี ไปหาอเล็กก็กลัวโดนฆ่า ไปหาเพื่อนๆดีกว่าไหมนะ แต่ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
นี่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 ซอมบี้นายไปแม่น้ำกับพวกเราไหมพอดีว่าวันนี้พวกเราว่างน่ะไปแม่น้ำกันเถอะ
ไปสิไปสิ ฉันกะว่าจะไปหานายเลย กะว่าจะชวนไปเที่ยวเล่นกันน่ะ
ไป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 กัน
ว้าว เพื่อนๆพวกเรามากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
วันนี้ทุกคนน่าจะว่างน่ะเลยมาเล่นน้ำกันฉันก็ชวนพวกเขามาเลยน่ะเห็นไหมมาเยอะมากๆเลย
สวัสดี คีปเปอร์ เห็นอยู่แต่ในถ้ำนาน นายขึ้นมาดูโลกภายนอกเหรอ
สวัสดีใช่แล้วล่ะฉันน่ะอยากออกมาดูโลกภายนอกมากๆเลย เป็นโอกาสที่ดีที่เพื่อนฉันชวนออกมาทีฉันเลยออกมาน่ะ
อย่างนี้เหรอ อืม งั้นขอให้เล่นน้ำให้สนุกนะ
นายก็เหมือนกันนะ
นี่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 ฉันมีเรื่องจะเล่าให้นายฟังด้วยแหละ
ว่าไงว่าไง
นายจำอเล็กได้ใช่ไหมที่นายไปขออาหารเขามา
จำได้จำได้ทำไมเหรอ
ก็เพราะนายน่ะทำให้อเล็กกับสตีฟได้เจอกันและรักกันน่ะ
จริงเหรอ
อืมอืมใช่เพราะว่าอเล็กไปบอกว่านายอ่ะพูดกับเธอได้ทำให้สตีฟได้รู้จักกับอเล็กและทั้งสองก็แต่งงานกันแล้วด้วยนะ
ว้าว จริงเหรอเนี่ยถ้าฉันมีความรักกับคนอื่นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ
ฮะ อย่างนายเนี่ยนะจะมีความรักกับเขาพวกเราเป็น monster นะการมีความรักมันยากมากๆเลย ถ้ามีก็ไม่รู้จะยั่งยืนเหมือนพวกมนุษย์ด้วยหรือเปล่า
ไม่ว่ายังไงพวกเราก็ต้องลองนะ อะไรที่ไม่ได้ลองก็ต้องลองน่ะ นายว่าเธอสวยไหมคนนั้นน่ะ
ก็สวยนะทำไมล่ะหรือนายจะจีบ
ฉันว่าฉันจะลองไปจีบดูเผื่อเธอจะหันมาสนใจฉันขึ้นมานิดนึง
ก็ลองเข้าไปทักเธอดูสิ
นายเอาจริงเหรอ ฉันไม่กล้า
ถ้านายมัวแต่ไม่กล้าอยู่แบบนี้นายจะมีความรักแบบพวกมนุษย์ที่เขาเป็นกันไหมล่ะ
งั้นฉันจะลองดูนะ สวัสดีสาวน้อย
สวัสดีค่ะ
เสียงน่ารักจัง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เราไปเล่นน้ำด้วยกันไหม
ได้ค่ะ งั้นเราไปเล่นน้ำกันเถอะ ฉันก็กำลังหาเพื่อนไปเล่นน้ำอยู่เลยล่ะ
นี่ฉันมาทักเธอถูกจังหวะมากๆเลยสินะ
สวัสดีสาวสวยเป็นยังไงบ้างอะเล่นน้ำกับซอมบี้
สนุกดีค่ะ
นี่นี่เราสองคนตกลงกันว่าจะแต่งงานกันน่ะ
ว้าวจริงเหรอ โหไปเล่นน้ำด้วยกันแค่นี้ถึงกับจะไปแต่งงานกันเลยหรือไง
จัดงานแต่งพรุ่งนี้เลยดีไหมอ่ะ
อืมได้สิได้สิเดี๋ยวฉันไปเชิญคุณแม่มดมาเป็นบาทหลวงให้เองพรุ่งนี้ที่นี่เนอะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปเชิญทุกๆคนมาร่วมงานแต่งของนายด้วย
งั้นวันนี้เราแยกย้ายไปกันเถอะนะเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิม
ซอมบี้ นายจะรับซอมบี้เป็นภรรยาหรือไม่
รับครับ
ซอมบี้ เธอจะรับซอมบี้เป็นสามีหรือไม่
รับค่ะ
ท่านทั้งสองได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว ขอให้ท่านทั้งสองจูบเพื่อสาบาน
จำได้ไหมที่เมื่อวานพวกเราสองคนมาเจอกันตรงนี้น่ะ
จำได้สิ ตอนที่นายเข้ามาทักฉัน แล้วก็จีบฉันน่ะ
นั่นสินะ ถ้าตอนนั้นฉันไม่เข้าไปทักเธอ ฉันก็คงไม่ได้มานั่งสวีทกับเธอตอนนี้หรอกนะ จริงไหม
อืม ฉันก็คงกลับลงถ้ำฉันไปเหมือนเดิม อาจจะไม่มีโอกาสได้มาเจอกับนายหรอกนี่นาเนอะ
ก็จริงอย่างที่เธอพูดนั่นแหละนะ พวกเราคงไม่มีโอกาสได้มาเจอกันหรอก เพราะเพื่อนฉันเลยนั้นเนี่ยที่ให้ฉันมาทักเธอ
คนที่ไปเชิญคุณแม่มดมาเป็นบาทหลวงงานแต่งของพวกเราใช่ไหมะ
อืม ใช่ใช่คนนั้นแหละ
เพื่อนนายนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ
ก็นะ ถ้าฉันไม่ได้คนอย่างมันเป็นเพื่อนก็คงจะไม่ได้มาจีบคนอย่างเธอหรอกนะ
ตาบ้า พูดอะไรอ่ะ ฉันก็เขินเป็นนะ
แน่ สวีทกันใหญ่เลยนะพอมีแฟนแล้วไม่สนใจเพื่อนชิ
ไม่งอนไม่งอนสิโถนายก็รีบไปหาแฟนให้ได้แบบฉันสิ จะได้ไม่ต้องมาอิจฉาฉันแบบนี้ไงล่ะ
พูดมันหาง่ายเลยนะเออแต่ก็ง่ายจริงๆนั่นแหละ แต่ก็เอาเถอะฉันจะลองไปจีบ skeleton สาวคนหนึ่งดูละกันฉันสนใจอยู่คนหนึ่งเมื่อวานน่ะ
ฉันสนับสนุนให้นายไปจีบเธอจีบเลย
ขอตัวก่อนนะเพื่อไม่อยากกวนเวลาของพวกนายสองคนน่ะ
ลงไปเล่นน้ำกันไหม
ก็ดีนะ ปะเล่นน้ำกันเถอะ
ฮ่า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  อย่าสาใส่สิ <laughs> สนุกจังเลย
เฮ้ยเป็นอะไรของนายเนี่ยเพื่อนเห็นละเมอคนเดียวมาสักพักแล้วนะ
ฮะฮะ อะไรทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันกำลังเล่นน้ำกับแฟนฉันอยู่นี่
นายมันเพ้อเจ้อไปแล้ว อะไรเนี่ย แฟนอะไรของนาย ฉันยังเห็นนายนอนตั้งแต่หัวค่ำจะผ่านวันใหม่ไปแล้วนะ
ฮะ ฉันไม่เชื่อนายหรอก นายต้องโกหกฉันแน่ๆ นายยังพาคุณแม่มดมาเป็นบาทหลวงงานแต่งให้ฉันเลยนี่
ฝันอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ เอ้ยฉันจะไปโกหกแกทำไม ฉันนั่งมองแกหัวเราะยิ้มคนเดียวมาสักพักใหญ่แล้วเนี่ย เริ่มรำคาญแล้ว
ฉันฝันไปหรอกเหรอเนี่ย ทำไมมันไม่เป็นความจริงให้ฉันเนี่ย
นายฝันอะไรเล่ามาให้ฉันฟังสิ
เรื่องมันเป็นแบบนี้
<laughs> นายแป๊บนึง
อย่าหัวเราะฉันสิ
ก็ทำไงได้อะก็มันตลกนี่นะนายเนี่ยนะมีภรรยากับคนอื่นเขา
ถ้านายยังหัวเราะอีก ฉันจะไปแล้วนะ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษโอเคไม่หัวเราะแล้วล่ะ
พวกนายเสียงดังมาแล้วนะฉันจะสวีทกับแฟนดีๆไม่ได้เลย
นายมีแฟนด้วยเหรอ
คนอื่นเขามีแฟนกันหมดแล้วนายนั่นแหละที่ยังตกยุคสมัยอยู่ ไปแล้วสิ แฟนจ๋า
ฉันล่ะสงสารนายจริงๆเลยนะมันคงเป็นได้แค่ความฝันแหละงั้นนายก็ต้องทำใจเถอะนะ
นายอย่ามาซ้ำเติมฉันอีกนะ แค่นี้ก็จะเสียใจแย่แล้วเนี่ย
ที่รัก ออกไปข้างนอกกันเถอะค่ะ
ฉันเหรอ
อ้าว เมื่อวานเราแต่งงานกันจำไม่ได้หรอคะ
แล้วทำไมฉัน
นายโกหกฉันจริงๆด้วย
บ้าเหรอฉันไม่ได้โกหกอะไรนายเลยนะฉันแค่อยากแก้ไง
ไปกันเถอะค่ะที่รัก
ไปจ้ะ
โอ้อะไรกันเนี่ย
เอ๋ ทำไมซอมบี้ถึงแต่งงานกันด้วยล่ะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยแฮะ
ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ที่โลก minecraft ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ
อ๋อ สตีฟ ฉันว่าฉันมาอยู่ที่นี่ก่อนนายนะ
ผมก่อนนะ
ฉันก่อนสิ
ผมก่อนต่างหาก
ถ้านายยังเถียงฉันแบบนี้ เราหย่ากันเลย
อเล็ก มาก่อนผมก็ได้ครับ
ว่าไงนะ
อเล็กมาก่อนครับ
เฮ้ย ก็แค่เนี้ยชอบเถียงอยู่เรื่อยเลยอะ
สวัสดีฮะ ฉันเป็นหมูตัวที่ เอ่มตัวที่ เอ่มตัวที่เท่าไหร่ของสตีฟไม่รู้สิ แต่ที่รู้ๆผมเป็นหมูของสตีฟ ยินดีที่ได้รู้จักคนดูทุกคนเลยฮะ และชื่อของผมก็คือ เอ่อ ชื่อ ผมจำไม่ได้แฮะ ตั้งแต่อเล็กมาอยู่ที่นี่ สตีฟไม่ค่อยสนใจฉันเลย ฉันรู้สึกน้อยใจสตีฟมากๆ ทั้งๆที่เมื่อก่อนสนใจและใส่ใจฉันมากๆเลย แต่มาตอนนี้กลับสนใจแต่อเล็ก
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
ว่าไงเจ้าหมูน้อย เหงาไหมอยู่คนเดียวเนี่ย
ชิ
เป็นอะไรไปน่ะหมูน้อย งอนหรอกเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนมาให้นะ
ว่าไงหมูน้อยเหงาไหมที่ต้องมาอยู่คนเดียวเนี่ย
ฉันไม่เหงาหรอก ฉันน่ะอยู่คนเดียวได้ เพราะฉันก็อยู่คนเดียวแบบนี้มาตลอดแหละ
เป็นอะไรหรือเปล่านายดูแปลกๆไปนะ หรือว่าอยากออกมาข้างนอก งั้นฉันจะปล่อยก็ได้นะ นายไม่ออกมาล่ะ รีบกลับมานะอย่ากลับดึกมากล่ะ สงสัย คงอยากไปเที่ยวละมั้ง วิ่งไปซะไวเลย
ฉันไม่อยากกลับบ้านเลย ถึงฉันกลับไปสตีฟก็ไม่สนใจฉัน งั้น เราจะไปไหนดีล่ะ
อ้าวหวัดดีเธอเป็นใครน่ะ
เออเออหวัดดี
เธอไม่ใช่หมูแถวนี้ใช่ไหม เธอมาจากไหนน่ะ
ฉันมาจากบ้านของสตีฟนะ
สตีฟที่น้องสร้างขึ้นมาน่ะเหรอ
อืม
นายไม่มีที่ไปเหรอ ไปอยู่กับฉันก่อนไหม
อืมอืม
นายนอนแบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้สิ
เข้าไปคุยข้างในก่อนไหม ฉันอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงหนีมา
อืม ได้สิ
นายเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันหนาว ฉันหนาวจัง
หมูน้อยทำไมมายืนอยู่กลางป่าคนเดียวล่ะ มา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 ไปอยู่กับฉันมา
นาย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 เป็นใครนะ
ฉันชื่อสตีฟ
สตีฟเหรอ
นายไปอยู่กับฉันนะ
อืม
วันนี้ฝนตกหนักจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย
หนาว หนาว
นายหนาวเหรอ นายไปนั่งอยู่บนเตียงเถอะ เผื่อจะทำให้นายอุ่นขึ้น
เริ่มอุ่นขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะสตีฟ
อืม ไม่เป็นไร ดีใจจังนะเนี่ยที่นายมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน ตัวที่แล้วก็ตายไปแล้ว
งั้นเหรอ งั้นฉันจะอยู่เป็นเพื่อนของนายเอง
เอาละคราวนี้นายก็มีที่อยู่แล้ว
ขอบคุณนะสตีฟ ทำไม ทำไมสตีฟไม่สนใจเราแล้วล่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครล่ะเนี่ย หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ สตีฟก็ไม่สนใจเราเลย เราหิวมากๆ แต่ทำไม่ได้ ไม่เอาแครอทมาให้เราเนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นายน้อยใจสินะที่สตีฟไม่สนใจนายน่ะ
ก่อนนะ ไม่ให้ฉันน้อยใจได้ยังไงล่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนใส่ใจฉันเหมือนฉันเป็นคนในครอบครัว แต่ตอนนี้ไปสนใจแต่อเล็กอะไรนั่นแล้ว ก็ปล่อยให้ฉันหิวแบบนี้นะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร จะมืดแล้วนี่นา นายอยู่ที่นี่ก่อนมาได้ไหม แล้วถ้านายกลับบ้านไป นายต้องไปเจอพวกซอมบี้กับ skeleton แน่นอน วันนี้นายพักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะนะ
อืม ได้สิ ขอบใจนะพี่วัว
ไม่เป็นไร นายนอนเถอะ
หมูน้อย ทำไมดึกขนาดนี้แล้วยังไม่กลับมาล่ะเนี่ย หรือว่าจะหลงทางกันนะ ฉันไม่น่าปล่อยให้ไปตัวเดียวเลย
อ้าวสตีฟ ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วหมูน้อยไปไหนอะ
เมื่อตอนกลางวันฉันเผลอปล่อยมันออกไปวิ่งเล่น แล้วตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย ฉันคิดว่าคงหลงทางน่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราค่อยไปหากัน ตอนนี้รีบเข้าบ้านก่อนเถอะ ก่อนที่พวกซอมบี้กับคีปเปอร์จะมา
อืม ตอนนี้เจ้าหมูน้อยจะเป็นยังไงบ้างนะ คงไม่โดนซอมบี้กินไปแล้วนะ ไม่สิ ไม่สิ ฉันต้องรีบนอนจะได้เช้า แล้วจะได้ไปตามหาหมูน้อย
ฮ่า เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอหมูน้อย ฉันไปเอาแครอทมาให้นาย เห็นว่านายเห็นบ่นหิวอยู่เมื่อวานน่ะ
ขอบใจนะพี่วัว
นายรีบกินแครอทให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปวิ่งเล่นกัน
จะไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยว นายก็รู้เองแหละ รีบกินให้เสร็จก่อนเถอะ
อืมอืม
หมูน้อย นายอยู่ไหน
หมูน้อย
หาไม่เจอเลย อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
ฉันว่าไปไม่ไกลจากนี่มากหรอกนะ เพราะถ้าไปไกลกว่านี้น่าจะโดน
เธออย่าพูดแบบนั้นสิอเล็ก หมูน้อยไม่มีทางที่จะโดนพวกนั้นกินหรอก
ฉันขอโทษ งั้นเราไปกันต่อเถอะ
มีที่สวยๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย
ฉันมาที่นี่บ่อยมากๆเลยแหละ มันทำให้ฉันมีความสุขเวลาที่ฉันเศร้าๆหรืออารมณ์ไม่ดีพอมาที่นี่ฉันก็จะอารมณ์ดีมากๆเลยล่ะ
กลิ่นหอมมากๆเลย ดอกไม้พวกนี้มีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็สวยมากๆเลยล่ะ
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องชอบอารมณ์แบบนี้ เรามาผ่อนคลายกันดีกว่า
เอาสิ เอาสิ
เราก็หามานานแล้วนะ ทำไมไม่เจออีกอะ
หรือว่า จะเป็นแบบที่เธอพูดกัน
ไม่เอาสิ ฉันว่าไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ
อืม ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะ
สตีฟ
ไม่ ออกไป ออกไป อย่ามาใกล้ฉันนะ ออกไป ออกไปนะ
นั่นมันเสียงหมูน้อยนี่นะ รอก่อนนะ
โอ้ยรอฉันด้วยสิสตีฟ โถเอ้ย
สองตัวนี้มันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ย ฆ่าพวกมันแล้วจับกินเลยดีกว่านะ
อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ อย่านะ
แก ถอยไปเลยนะ อย่ามาเข้าใกล้พวกเราเลย
แกจะทำอะไรฉันได้ พวกแกมันก็แค่สัตว์ตัวน้อยๆนะ <laughs>
ถอยออกไปห่างๆเลยนะ
อย่าหาว่าพวกฉันไม่เตือนนะ ถ้ายังเข้ามาใกล้อีกนิดเดียวแกตายแน่
ใครจะไปกลัวพวกมนุษย์อย่างพวกแกกันนะ <laughs> คนพิเศษเหรอ ไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นพิเศษหรือไม่พิเศษ แต่ถ้ามาขวางทางฉันแล้วก็จะฆ่าให้หมดเลยล่ะ <laughs> อุ้ยโอ้ยโอ้ย
สตีฟ สตีฟ
ไม่เป็นอะไรนะ
ฉันกลัว สตีฟฉันกลัว
ทำไมเมื่อวานไม่กลับบ้านล่ะ หนีมาอยู่ที่นี่ทำไม
ฉัน
โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นอะไรนะ กลับบ้านพวกเรากันนะ
สตีฟ นายพาพี่วัวกลับไปด้วยได้ไหม เขาช่วยดูแลฉันน่ะ
สวัสดีสตีฟ อเล็ก
เอาไปด้วยเถอะสตีฟ ดูท่าแล้วน่าจะเหงาน่าดูเลยน่ะ อยู่ตัวคนเดียวนี่นา
งั้น เรากลับกันเถอะ นายก็ไปด้วยนะ วัว
อืม
คราวนี้ก็คอกใหญ่ขึ้นละ
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันได้แล้วสินะ งั้นพวกเราไปลงเหมืองกันเถอะสตีฟ
อืม ไปสิ
อย่ากลับดึกนะ
ไม่ดึกหรอกนะ
ไปกันเถอะ
อืม
สวัสดีพวกนายทั้งสอง
สวัสดี
สวัสดีฮะ พี่หมูตัวใหญ่ พี่นะตัวใหญ่กว่าฉันอีกนั่นเนี่ย
ฉันโตแล้วนี่นะ นายยังเด็กอยู่เลยอะ
หลังจากนี้พวกเราจะไปยังไงกันนะ
ถ้าจำไม่ผิด ที่เขาเอาพวกเรามาขยายพันธุ์แล้วก็
อย่าบอกนะว่า
จะเอาพวกเราไปทำเป็นอาหารน่ะ
ไม่นะ
ไม่นะ
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย